สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวตัดผมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับผมช่างแบงค์ First Cut Barbershop นะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆผมขอคั่นเวลาอีกสักนิดนึงนะครับผมก่อนหน้านี้ผมว่าจะสอนแบบว่าคนที่ตัดผมไม่เป็นนะครับเหมือนหรือว่าช่างตัดผมมือใหม่นะครับผมให้เป็นแบบมืออาชีพได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ขอคั่นเวลาก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่ามี Comment ของพี่คนนึงนะครับผมคือพี่ธนกิจนะครับผมมา Comment ใต้คลิปของผมถามว่านะครับผมระหว่างกรรไกรธรรมดากับกรรไกรฟันปลาเนี่ย เวลาซอยมันแตกต่างยังไงก็คือการซอยกรรไกรธรรมดาก็คือซอยแบบ point cutting นะครับกับซอยแบบฟันปลาที่เราซอยทั่วไปนะครับผมก็ มันดีมันแตกต่างกันอะไรยังไงพี่เขาอยากให้อธิบายตรงนี้ให้ฟังหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับโดยส่วนตัวของผมนั้นนะครับคือเมื่อก่อนน่ะผมใช้ แบบ point cutting มาตลอดเลยเพราะว่าผมชอบมากแล้วก็ได้ยินแบบเพื่อนๆหรือว่าที่อื่นมาหรือว่า ใครๆหลายๆคนบอกว่า point cutting เนี่ยมันจะสวยมากอะไรอย่างนี้เมื่อก่อนผมใช้นะครับใช้ตลอดเลย คือเอาตรงๆนะคือมันพอซอยไปแล้วมันเหมือนกับผมแตกปลายนะครับคืออันนี้จากจริงๆเลยนะคือจากประสบการณ์จริงๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่บอกว่า มันอย่างนั้นอย่างนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้คือจากประสบการณ์จริงๆของผมเลยนะแล้วก็พักหลังมาผมได้ใช้แบบว่ากรรไกรฟันปลาธรรมดาเลยนะครับเป็นเพราะอะไรผมถึงใช้กรรไกรฟันปลานะผมวันนี้เดี๋ยวผมมีผลงานให้ดูนะครับวันนี้ผมได้ทำการทดลองมาเรียบร้อยแล้วว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะผมเดี๋ยวพาไปดูคลิปวิดีโอที่ผมอัดไว้นะครับผมว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมโอเคไปดูกันครับ
อันนี้นะครับผมก็จะเป็นการทดลองในรูปแบบของผมนะครับที่ ผมจะทำการทดลองระหว่างการตัดแบบ point cutting นะครับผมกับการตัดฟันปลานั้นจะเป็นยังไงนะครับผม อันดับแรกนะครับผมก็จะซอยแบบ point cutting ก่อนนะครับ นี่คือการซอยแบบ point cutting นะครับเราจะใช้กรรไกรแบบธรรมดานะครับผมกรรไกรตัดธรรมดานะครับไม่ใช่กรรไกรซอยนะครับ คือกรรไกรตัดธรรมดาแต่เอามาซอยนะครับ ซอยให้ปลายผมมันพลิ้วอะไรอย่างนี้ที่เขาบอกกัน แล้วผมก็ทำนะครับตามในรูปเลยครับเนี่ยทำแบบคล้ายๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการซอยแบบใช้กรรไกรฟันปลานะครับผมก็คือฝั่งขวานะผมจะใช้แบบ point cutting นะครับผมจะซอยสองฝั่งนี้ไม่เหมือนกันฝั่งขวาจะเป็น point cutting แต่ว่าฝั่งซ้ายนั้นจะเป็นกรรไกรฟันปลานะครับผม ซอยแบบนี้กรรไกรฟันปลาก็จะจับปลายมาก็จะซอย1 2 1 2นี่ครับ1 2ประมาณนี้ ซอยตรงปลายนะครับผม1 2 1 2อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือผลลัพธ์ของการซอย point cutting นะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ ถ้าถามผมผมก็ว่ามันก็สวยประมาณนึงแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวของผมผมชอบแบบ point cutting มากกว่าเอ้ยชอบแบบฟันปลาซอยมากกว่า นี่คือฟันปลาซอยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะพลิ้วเหมือนแบบ ทุ่งหญ้าหรือว่าเหมือนกอหญ้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ดูอีกช่อหนึ่งนะครับ เนี่ยครับมันจะแบบ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ
โอเคครับผมนั่นแหละครับคือไอ้ที่ผมจะให้ดูก็คืออย่างที่เห็นเลยนะครับเพราะว่า ผมทดลองมาแล้วฟันปลามันดูแบบ เหมือน ใบหญ้าเหมือนป่าหญ้าไม่รู้จะอธิบายยังไงคือมันเคยนึกสภาพเหมือนแบบทุ่งหญ้าอะไรเงี้ยมันดูแบบผิวๆอย่างนั้นเลยนะครับแต่ว่ากรรไกร ธรรมดาที่ตัด point cutting อ่ะมันดูเหมือนรอยอะไรแทะสักอย่างหนึ่งหรือว่ามันก็ไม่แตกต่างกันมากแต่ว่ามันเป็นประมาณนั้นนะครับอันนี้คือจากที่ผมทดลองนั่นแหละก็คือวิธีที่ผมใช้เลยที่ผมตัดให้ดูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้ดูเนี่ยผลที่มันออกมาก็แบบประมาณนั้นเลยนะครับโดยส่วนตัวนั้นผมคิดว่าการใช้ฟันปลานั้นจะโอเคกว่าคือถ้าฟันปลานั้นมันไม่ดีนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะทำออกมาทำไมนะมันก็ต้องมีข้อดีของมันเขาถึงได้ทำออกมานะครับนั่นแหละครับลองให้ไปคิดดูหรือว่าไปดูจากผลงานที่ผมทำหรือว่าไปลองใช้ดูก่อนก็ได้ถ้าไม่เชื่อผมหรือว่าอะไรไงเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่อันนี้จากประสบการณ์ผมนะครับผิดพลาดประการใดก็อย่าว่ากันแล้วกันเพราะว่าอันนี้ผมทดลองให้เห็นนะครับแบบประมาณนี้เลยนะครับต่อมานะครับผมเป็น Comment ของพี่อะมะลานะครับผมถ้าผิดประการใดถ้าอ่านชื่อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า มันผมก็ไม่ <laughs> มันน่าจะอมลาหรือว่าอามาลาอะไรสักอย่างหนึ่งโอเคครับผมก็น่าจะอ่านว่าอามาลานะครับผม โอเคฮะนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับผม พี่เขา Comment มาว่าให้สาธิตการใช้เก้าอี้ตัดผมให้ดูหน่อยนะครับผม แล้วก็ให้วางมือ 45 องศากับ 90 องศานะผมวิธีการตัดผมด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออธิบายแยกกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูการใช้เก้าอี้แบบที่ถูกต้องนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะผมใช้อะไรยังไงบ้างนะครับผม ก็ของพี่อมรานะครับผมก็มาถามว่าเก้าอี้ใช้ยังไงถ้าเป็นเก้าอี้ตัดผมนะผมจะขออธิบายก่อนอันนี้มันจะเป็นแบบเก้าอี้แบบธรรมดานะครับผมแบบทั่วไปที่เราเห็นมันจะไม่มี พวกไฮดรอลิกนะครับผมไฮดรอลิกให้ปรับให้ขึ้นสูงต่ำได้นะผมอันนี้จะเป็นแบบธรรมดา นะครับผมถ้าเป็นรุ่นที่พิเศษหน่อยก็จะมีแบบที่เหยียบตรงนี้ถ้าไม่เห็นภาพก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูหรือว่าถ้าไม่เข้าใจนะครับผมก็ลองไปดูใน เก้าอี้ไปดูเขารีวิวเก้าอี้ตัดผมอะไรพวกนี้นะครับผมจะมีอยู่นะครับผมว่ามันจะมีที่เหยียบจึ๊บจึ๊บจึ๊บเหยียบพอเหยียบแล้วมันก็จะค่อยๆขึ้นปรับระดับได้นะครับอันนั้นก็คือแต่อันนี้ไม่มีนะครับ <laughs> อันนั้นก็คือรุ่นตัวท็อปไปอีกแต่อันนี้ก็จะมีตัวนี้นะครับผมตัวนี้ไว้เวลาโกนหนวดนะครับผมก็เราก็เอาลงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็มันจะสามารถยืดได้อย่างนี้ให้คนนอนแล้วก็โกนหนวดอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอานอนลงแล้วก็ล็อกนะครับผมล็อกอันนี้ก็ไม่ขยับแล้วนะครับผมนี่แหละครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้เวลาจะเอาขึ้นก็ดึงมาปุ๊บแล้วก็ดันขึ้นแล้วก็ล็อกไว้เหมือนเดิมแค่นี้ครับอันนี้ก็จะง่ายๆเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนด้านหลังมันจะสามารถยืดหดได้ อะไรประมาณนี้เวลาเอาลงก็กดอันนี้ลงปุ๊บมันก็จะลง ไว้แบบบางทีลูกค้าอยากจะตัวสูงอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แล้วก็หลังนอกจากที่มันจะสามารถยืดหดได้ประมาณนี้ก็คือสามารถถอดออกได้นะครับผมถ้าในกรณีที่เด็ก คือแบบเด็กที่จะสูงก็ไม่สูงจะเตี้ยก็ไม่เตี้ยระหว่างกึ่งกลางเนี่ยถ้าสูงแล้วก็หาอะไรหาเก้าอี้มานั่งรองตรงนี้นะครับเหมือนที่เราเคยเห็นตามร้านตัดผมว่าจะมีแผ่นไม้หรือว่าเป็นเก้าอี้เล็กๆมานั่งรองคือถ้ากึ่งสูงไม่สูงเนี่ยเด็กถ้าโตไม่กึ่งโตไม่กึ่งโตหัวเขาจะเลยจะสูงมากนะครับผมแล้วก็ถ้านั่งมันก็จะต่ำมากมันก็จะอยู่ที่ตำแหน่งประมาณนี้พอดีอันนี้ก็เหมาะกับ เด็กประมาณกึ่งโตบ้างไม่โตบ้าง ช่วงแบบกลางๆความสูงกลางๆก็สามารถถอดออกได้นะครับก็จะแบบประมาณนี้นะผมการใช้เก้าอี้ก็จะไม่น่ามีอะไรแล้วก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีพับได้ประมาณนี้ครับ สองอย่างอันนี้ก็เอาไว้ ใช้ แบบว่าใส่ผ้าคลุมตัดผมอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็หลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมการใช้เก้าอี้นะครับ โอเคครับต่อมาก็คือการใช้กรรไกรนะผมการซอยผมด้านหลังใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดพี่เขาน่าจะ Comment อะไรประมาณนั้นจากที่ผมอ่านแล้วผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับว่าให้ซอยด้านหลังระหว่างแบบ90องศากับ45องศาว่า ทำยังไงอะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมมีวิดีโอให้ดูนะผมว่ามันจะแตกต่างกันยังไงใช้ในสถานการณ์อะไรยังไงเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันแล้วกันนะครับ
โอเคครับ อันนี้คือการทดลองนะครับผมวิธีการซอย ด้านหลังนะครับผมวิธีการตัดแล้วกันนะครับผมวิธีการตัดผมด้านหลังนะครับ ระหว่าง 45 องศากับ 90 องศาว่าจะทำยังไงบ้างนะครับผม อันนี้ก็จับช่อมา ถ้าตัดประมาณนี้ก็คือ 45 องศานะครับ ดูองศามันดีๆนะครับ มันจะดู เฉียงๆออกมาด้านหลังนะครับผมตามท้ายทอยนะครับผมตาม 45 องศา อันนั้นคือวิธีการจับแบบแรก อันนี้คือวิธีการจับแบบที่2นะครับ ใน 45 องศาก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น 90 องศาก็จะแนบหนังศีรษะของเราไปเลยนะครับผมก็คือ เนี่ยแบบนี้ก็คือ 45 องศาอยู่นะครับ คือถ้า 90 ก็ลองนึกภาพดูว่ามันจะเป็นแบบ 90 องศาก็คือตรงเหมือนเนี่ยเหมือนหวีนะครับ เหมือนหวีที่เราจับเมื่อกี้ เนี่ยอันนี้ก็ประมาณ 90 องศา แต่อันนี้ลูกค้าไม่ได้ตัดนะครับ คือโดยส่วนตัวของผมการตัด 90 องศานั้นจะซอยเป็นแนวแบบ ทรงแบบพวกลากไซอะไรประมาณนั้นนะครับผม ส่วนใหญ่ถ้าเป็น two block undercut เนี่ยจะใช้แบบซอยแบบ 45 องศานะครับ ก็จะแบบคล้ายๆนี่ อันนั้นจับแบบ 90 องศา แต่ลูกค้าไม่ได้ตัดแบบนั้นนะครับ ถ้าตัดปุ๊บมันจะทำให้ ท้ายทอยแบนนะครับผมก็คือหัวก็จะแบนนะครับ
ก็คือนะครับผมดูวิดีโอจบแล้วนะครับก็จะประมาณนั้นนะผมจากที่ผม อธิบายไปในวิดีโอที่ผ่านมานะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผม โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่มา Comment นะผมขอบคุณ <laughs> ที่มาคุยกันบ้างทักทายกันบ้างก็ดีนะผมแต่ จาก EP นี้นะผมก็จะทำแบบว่าตัดผม แบบจากไม่เป็นเลยจนแบบเป็นมืออาชีพให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ อันนี้ขอคั่นเวลานิดนึง EP หนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคครับผม EP หน้าต้องเจอกันแน่นอนนะครับผมตัดผมแบบจากช่างใหม่เป็นมืออาชีพนะครับผมจากช่างใหม่สู่มืออาชีพนะครับโอเค วันนี้ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่อง First Cut ตอนเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ